ไปลูกไปจัดการตามแผนเรานะก็จะชวนนางพระธิดาเนี่ยไปเล่นน้ำตกใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอ่ะแล้วก็ผลักมันลงน้ำไปเลยแล้วหลังจากนั้นนะเราก็ตะโกนวายวายวายพระธิดาสิ้นพระชนชีพแล้ว
จะมีคนเห็นหรือเปล่าล่ะแม่
ไม่หรอกจ้าป่ะไปกันเถอะ
พี่พี่คุณพี่พี่คุณชบาว่าเราไปเล่นน้ำกันนู้นดีกว่าน้ำเพคะ จะมีอันตรายหรือเปล่าล่ะน้องชบา อันตรายอันตรายอะไรกันเล่า
แม่ก็ไปด้วยไม่ต้องกลัวอันตรายแม่อยากเห็นพระธิดากับน้องชบารักใคร่กลมเกลียวกันพระธิดาต้องมีเมตตากับน้องมากๆนะจ๊ะ
จะไปไม่ไปไม่งั้นชบาจะกลับแล้วนะ
ไปสิจ๊ะ ไปกันเถอะนะ
เออจะกล่าวถึงปากสาพญาแรง กษัตริย์แห่งจัตุรัสคีรี สี บำเพ็ญพรตอดอาหารอ่านชั่วปี เพื่อเพิ่มอิทธิฤทธีมี พลัง
เกลียดนกบ้านนกแรงนักเชียวพวกเราถึงได้เสด็จกลับเป็นขบวน
แผนเราเลยพังไม่เป็นท่าเพราะกลิ่นแรงนั้นชักเชียว
นางพิกุลน่ะมาทำบุญมาด้วยอะไรมีเหตุทีไรมีคนมาช่วยทุกที
ไม่เป็นไรคราวนี้นะแผนเราจะพลาดแต่คราวหน้ายังมีอีกแน่
วางแผนอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยตามั่นจะมายุ่งเรื่องของฉันกับลูกชบาได้ยังไงล่ะเนี่ย
อย่านะพยอมอย่านะชบา แม้แต่อย่าจะคิดเที่ยว ที่อยู่ สบายมาทุกวันเนี่ย ก็เพราะข้าพุทธาของพระธิดา
พูดอะไรของตาม่านเนี่ย
สำหรับพ่อน่ะอาจจะพอแต่สำหรับแม่กับชบายังไม่พอจะต้องทั้งท้องถึงสบายกว่า ของพ่อ
เฮ้ยนาง
นางพิกุลนะ
เออใช่มันต้องเหนือกว่านางพิกุลอยู่แล้ว ทำไมมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยฮะตาม่านโอ๊ยหมื่นม่าน
แม่เหม็นกินอะไรนะแม่
เออก็นั่นน่ะสิเหม็นกินอะไรอะ ไปเลย
บอกให้ไปสิบอกให้ไปไงเล่า
พ่อม่อนพ่อม่อน
ข้ารออยู่นี่แล้วเจ้าหญิง
แม่ ท่าน ลั่นลงจากเรือมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะแม่
นั่นน่ะสิแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พ่อมันพ่อมันพ่อมัน อย่าเป็นอะไรนะพ่อมันท่านเทวดาช่วยลูกด้วยท่านเทวดาพ่อมันอย่าเป็นอะไรนะพ่อมัน
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แม่ไม่เข้าใจหรอว่าพวกมันจะกินเราเป็นอาหาร
ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆแม่ว่านะเรากลับไปหาราชาเวรุราชกันเถอะปะ
ไปทำไมพวกเขาจะกินเราเป็นอาหารนะแม่
เอ้าเขาเป็นยักษ์เหรอ
จะเป็นยักษ์หรือเป็นอะไรชบาไม่รู้ชบารู้อย่างเดียวไม่น่าตามแม่มาเลย
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะทำไมทำไมพูดแบบนี้
ก็เป็นเพราะแม่นั่นแหละพาชบามา
จบละ
พระธิดาพิกุลทอง ถึงแม้จะทำแต่กรรมดี แต่ก็มีกรรมเก่าที่ติดตามตัวมาตั้งแต่เกิด เราจะให้เรือนี้ เป็นที่หลบซ่อน หลบภัยของพระธิดา ให้พระธิดาเอาเส้นผมใส่ผอบ ลอยน้ำและจะมีคนมาช่วยเจ้าเอง
ชบาไม่ควรลำบากอยู่ที่เลย ไม่ควรเลย
ลูกชบาอย่าเอาแต่ร้องไห้สิเรามาช่วยกันหาวิธีว่าจะออกจากที่นี่ยังไง
แม่เป็นคนพาชบามา แม่ก็คิดเองสิ
เอะอะเอะอะก็โทษแต่แม่นะ ใครถ้าใครไม่ฉุดกระชากมาเนี่ยแล้วจะมาทำไม
ยอมน้องชบาอยู่ที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ แม่พยอมน้องชบาอยู่ที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ แม่พยอมน้องชบาอยู่ที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ลูก
แม่พยอมน้องชบามันหลบอยู่ที่นี่เองหรือฉันหาแทบตายน่ะ
แล้วคนอื่นล่ะเป็นยังไงบ้างตามบ้านนั่นล่ะเป็นยังไงบ้าง
พ่อกับคนอื่นน่ะหนีไปแล้วส่วนฉันน่ะก็มาหาคนที่มีชีวิตเหลือรอดอยู่
งั้นเรารีบไปกันเถอะจ้ะชบาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ไปเรา ใช่เราต้องรีบไป ไปรีบไป เดี๋ยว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 นี่มันไม่ใช่ทางกลับพระพาบ้านเรานี่
ก็ใช่น่ะสิใครจะไปว่าอะไร
พี่พิกุลพี่พิกุลทั้งที่รู้ว่าที่นี่มันอันตราย ทำทำแม่แม่กับชบากลับมาที่นี่ทำไมล่ะ
ใช่นะสิ
ก็ใช่น่ะสิก็น้องชบาน่ะอยากจะเป็นพระมเหสีของพระราชาส่วนพระนมเองน่ะก็อยากจะเป็นพระแม่ยายของพระราชาจนเนื้อเต้นฉันเองน่ะก็หวังดีจะพาไปเข้าเฝ้าพระราชา
แก แกไม่ใช่พิกุลทองนี่ใช่ไหมหนีแล้วลูกหนีแล้ว
แสนยินดีปรีดาใครโศกเศร้าโศกาข้าไม่สน
อย่าได้ทุกข์ใจเลยเจ้าหญิงพิกุลทอง คนที่จะเจ้าช่วยเจ้าได้ เขาต้องตีกลองถึงสามครั้ง
ท่านเป็นใครน่ะ
เรือทุกลำย่อมมีเทวดารักษา
เดี๋ยวก่อนท่านเทวดา ท่านเทวดา
แม่ไม่ชอบชบาเลย
แม่ว่านะ เราต้องแยกกันแล้วล่ะชบา
ชบาไม่แยกชบากลัวชบาไม่แยก
ถ้าเราไม่แยกกันนะ เราอาจจะตายกันทั้งคู่เลยนะชบา เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวชบาไปทางนู้น เดี๋ยวแม่จะไปทางนี้นะ ต้องมีคนใดคนหนึ่งรอด เข้าใจไหมไปไปกันเถอะ อย่า อย่าทำอะไรข้าเลยนะ
แสนยินดีปรีดาให้โศกเศร้าโศกาข้าไม่สน ปีกกว้างๆหางสั้นๆบินทั้งวันบินร่อนบินวน เฮ้ยเฮ้ยพญาแรงพญาแรงทรงฤทธิ์ท้าพันแค้น
ดอกพิกุลทองนี่ของเธอใช่ไหม ใช่จ้ะเออท่านท่าน เราขุดผอบนี้ได้ หลังจากนั้นเราก็ออกตามหา เป็นเจ้าของของผอบนี้ แล้วก็ไปเจอพญาแร้ง พญาแร้งมันโหดร้ายและน่ากลัวมาก เราคือพระพิชัยมงกุฎแห่งเมืองมุงพระมงกุฎ
ใจเอ
เอ้ยในวังวนทองนาทียังมียักษ์ ดินพำนักซ่อนร่างนางกา ขาว
ผู้ชาย เขาเป็นใคร
เฮ้ยเออให้ว่านางยักษ์ นางยักษ์ขมูขี้เมียหลวงเมียหลวงไม่ดี ต้องสาบ เฮ้ยเออให้ว่านางยักษ์ นาง
ปล่อยเราไปเถอะ ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่เจ้า ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ เราจะกลับไปหาพระสวามีของเราและลูกของเรา ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ
เรารักสวามีของเจ้า ผู้เพียบพร้อมอย่างองค์พระพิชัยมงกุฎต้องเป็นของเราเท่านั้น
เจ้า เจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าเป็นยักษ์ ส่วนพระสวามีของเราเป็นมนุษย์
ยักษ์กับมนุษย์ทำไมจะอยู่เป็นผัวเมียกันไม่ได้ ยกให้เราเสียโดยดี
ไม่ยังไงเราก็ไม่ยกให้ ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ เราจะกลับไปหาพระสวามีของเราและลูกของเรา ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ
เราจะสาปให้เจ้ากลายเป็นชะนี ยามใดที่พระจันทร์เต็มดวง เจ้าจะกลายเป็นมนุษย์ ก่อนพระจันทร์ทรงกฎ ถ้าเจ้ายังไม่ได้อาบเลือดของข้า เจ้าก็จะกลายเป็นชะนีตลอดไป
เวรกรรมยังซ้ำซากต้องถูกสาปให้พลัดพรากจากลูกผัวเจ้าอ่อนปลี
เฮ้ยเออให้ว่านางยักษ์ นางยักษ์ขมูขี้
เจ้าคงเหนื่อยกลับ กลับไปข้างในกันเถอะ เดี๋ยวพี่พาลูกมาหาเจ้า
ลูก เออ จริงสิเพคะ ลูกของหม่อมฉัน เออ พิกุลทองอยู่ไหนล่ะเพคะ
เจ้าคงเหนื่อยจริงๆ ไป ไป ไปหาลูกกันเถอะ
เสด็จเข้าพลับพลาเถอะเพคะ หม่อมฉัน เออ น้อง น้องเหนื่อยเหลือเกิน
แล้วลูกล่ะ
เดี๋ยวพวกทหารตามทัน คอยดูนะ ถ้ากลับมาจะลงหวยให้หลังลายเสีย เจ้าพี่เสด็จเข้าถ้ำ เออ เข้าแท่นบรรทมเถอะเพคะ ไปคะ ไป
พิกุล ลูกยังเล็กนัก ลูกผิดพลั้งไปบ้าง พิกุลต้องให้อภัยลูกนะ
โถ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  หม่อมฉันน่ะ รักลูกของพระองค์จะตายเพคะ
ลูกคนเดียวของพี่ซะเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่เพคะ ลูกของพิกุลทอง เสด็จเข้าที่นอนหรือยังคะ เจ้าพี่ขา
ยักษ์ตาขาว เจ้าใช่ไหมที่เป็นคนสาปพิกุลทองให้เป็นชะนี
ที่หม่อมฉันทำแบบนี้ ก็เพราะว่าหม่อมฉันรักเจ้าพี่นะเพคะ
เราเป็นคน เจ้าเป็นยักษ์ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้
ทำไมคนกับยักษ์ถึงจะอยู่เป็นผัวเมียกันไม่ได้ ตอนที่หม่อมฉันออกไปหาอาหาร หม่อมฉันก็แปลงร่างกลับเป็นยักษ์ดังเดิม แต่ตอนที่หม่อมฉันอยู่กับเจ้าพี่ หม่อมฉันก็แปลงร่างกลายเป็นพระชายาพิกุลทอง
ไม่ เราไม่ไปกับเจ้า เราจะหาพิกุลทองให้พบ
นางเป็นชะนีไม่เกินคืนนี้หรอก ถ้านางยังไม่ได้อาบเลือดของข้า นางก็กลายจะเป็นชะนีตลอดไป ฮ่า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 
กลายร่างเป็นชะนีน้อยต้องห้อยโหน โดดกระโจนไขว่คว้าในป่าใหญ่
ข้าจะฆ่าเจ้า ก่อนที่องค์พระพิชัยมงกุฎจะมาหาเจ้าพบ ถ้าเจ้าตาย เลือดของข้าก็จะไม่มีความหมายอีกตลอดไป ฮ่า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 
มีสิ ข้าจะเอาเลือดของเจ้าอาบร่างพิกุลทองเอง
พี่ขานี่พิกุลทองชายาของเจ้าพี่เองนะพี่คะ
ไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่พิกุลทอง เจ้าก่อกรรมทำเข็ญ ลูกเมียข้า
อย่านะเจ้าพี่เพคะ นี่พิกุลทองเองนะเพคะ อย่านะเจ้าพี่เพคะ
เฮ้ยเออให้ว่านางยักษ์ นางยักษ์ขมูกที่เมียหลวงเมียหลวงไม่ดี ต้องสาบมันร่างหายร่างหายกลายมา ตามข้าไป